อ่า ใช่เลย bicep curl shoulder press ก็เตะข้างสูงสูง3 2เริ่มครับไป ขึ้นเลย 5 4
สวัสดีค่ะทุกคนเบลล่าเองนะคะ ก็ช่วง 14 วันที่เบลต้องกักตัวนะคะ รวมถึงช่วงนี้ที่ไม่ได้ออกไปทำงานเลย เบลก็อยู่บ้านตลอดเหมือนทุกคนเลยใช่ไหมคะ เบลก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเบลก็อยากจะชวนทุกคนค่ะให้หันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลสุขภาพ อย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงของเราค่ะ แล้วก็เราจะได้อยู่บ้านแบบหุ่นไม่พังนะคะ สู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ